ทีนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันเราก็เฝ้าระวังอยู่นะครับเราเฝ้าระวังอยู่นะฮะดูจากข้อมูลอย่างเช่น
อืม
จุดหลักเลยก็คือว่าที่มาของมันก็มาจากการเผาซึ่งปัจจุบันเราก็สามารถไปดูได้ในเว็บของ NASA เว็บของ ASMC เลยว่า hotspot เป็นยังไงบ้างนะฮะอันนี้ทุกคนแทบจะดูได้หมดเลยนะฮะก็ไปดูจุดความร้อนหรือจุดที่มีการเผาไหม้ในพื้นที่โดยเฉพาะเกาะสุมาตราเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็พบว่าในระยะสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็จุดความร้อนก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับจากข้อมูลของ
ค่ะ ค่ะ
NASA เนี่ย แต่ก็ยังไม่เยอะมากนะครับยังถือว่าน้อยอยู่แล้วก็ในเดือน ที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วคือเดือนมิถุนาเนี่ย
อืม
ในเกาะสุมาตราของปีนี้เนี่ยยังน้อยกว่าปีที่แล้วอยู่ประมาณ3เท่า นะครับ
อืมค่ะ
ก็ถือว่ายังรุนแรงน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับยังไม่น่าเป็นห่วงมากแต่จากการพยากรณ์อากาศเนี่ยอาเซียนตอนล่างของเราก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เลยประเทศมาเลเซียลงไปข้างล่างเนี่ยนะฮะก็ยังค่อนข้างที่จะแห้งอากาศค่อนข้างแห้งก็มีโอกาสที่จะเกิดไฟลุกไฟไหม้นะครับแล้วก็ส่งผลมาถึงเราแต่ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเฝ้าระวังอยู่นะฮะเราก็ทำงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัย เรียวซัสกา
ค่ะ
ในเมืองเพอร์กันบารูที่จังหวัดเรียวตรงเกาะสุมาตราเลยซึ่งอยู่ใกล้ๆกับแหล่งเผาไหม้แล้วก็ติดเซ็นเซอร์แล้วก็เฝ้าระวังอยู่
อา ค่ะ
ก็ค่าก็ยังไม่สูงมากนะฮะก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงที่เกินปกติมาหน่อยนึงนะครับนะฮะยังไม่สูงมาก
อา อืม ค่ะ
เราดูของมาเลเซียนะฮะของมาเลเซียเนี่ย วันนี้เลยเนี่ยนะฮะข้อมูลเนี่ย พบว่าความเข้มข้นของฝุ่น PM 2.5 เนี่ย ถ้าบ้านเราได้รับเนี่ยมาเลเซียจะมาถึงก่อนเลยนะฮะจะถึงมาเลเซียก่อนของมาเลเซียเนี่ยประมาณสัก20
อืม
กว่าถึง30 กว่าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ
อืม
ย
อันนี้หมายถึงว่าเป็นภาพใหญ่ภาพรวมใช่ไหมคะอาจารย์
ังไม่สูงเท่าไหร่ก็
อันนี้คือภาพใหญ่ภาพรวมไหมคะ
ของทั้งประเทศของมาเลเลยขอ
นะคะคือภาพใหญ่ภาพรวมใช่ไหมคะค่ะ
งทุก ครับ
ค่ะ
ทุกจุดในมาเลเลยนะผมดูในแผนที่ของมาเลเซียเนี่ยเมื่อเช้านี้เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือค่ามันไม่เกิน35 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับแต่ว่าถามว่าสูงไหมก็สูงกว่าปกติของเขานิดหน่อยก็คือ
ค่ะอา ค่ะค่ะ
เขาน่าจะได้รับผลกระทบบ้างแต่ว่ายังไม่เยอะนะครับ
อืม
ในส่วนภาคใต้ของเราเนี่ยเมื่อดูค่าจากหลายๆแหล่งแล้วเนี่ย ก็ตอนนี้ก็สูงขึ้นมานิดหน่อยนะฮะยังไม่น่าเป็นห่วงถ้าได้รับผลกระทบก็อาจจะน้อยมากเพราะว่าดูแล้วเนี่ยลมพัดมาบ้างแต่ว่ายังไม่เยอะนะครับแล้ว
อืม ค่ะ อ๋ออา
ดูใน ในระยะสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยลมก็ยังไม่ถือว่า
ค่ะ
พัดมาตรงๆเท่าไหร่มีบ้างมีเฉียดเฉียดเฉียวเฉียวมาบ้างนะฮะก็อาจจะมีบ้าง
อืม ค่ะค่ะ
แต่สิ่งที่ทำให้เกิด ฝุ่นละอองในพื้นที่เราที่จะอาจจะสูงขึ้นได้ในช่วงเนี้ย
ค่ะ
น่าจะมาจากอัตราการระบายอากาศที่ค่อนข้างต่ำก็หมายความว่าลมไม่แรงพอลมไม่แรงปุ๊บเนี่ยถ้ามันมีฝุ่นในพื้นที่เกิดขึ้นเช่นเราเผาอะไรเองหรือมาจากอุตสาหกรรมของเราเองจากเครื่องยนต์รถของเราเองเนี่ย
อื ม อืม อา
มันก็จะสะสมมันก็จะไม่ค่อยระบายนะฮะเราก็จะอาจจะเห็นฟ้ามันมัวมัวบ้างนะครับแต่ถือว่ายังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะหมายถึงว่าถ้าเป็นเขาเรียกปัจจัยโดยภาพรวมเนาะก็คืออย่างเช่นเรื่องของ
ครับ
ควันเขาเรียกว่าฝุ่นนะคะที่เป็นปัจจัยเรื่องของควันมาจาก ต่างประเทศอันเนี้ยปัจจัย เรื่องนี้ก็ถือว่ามันยังไม่ได้มากเพราะค่าของมาเลเซียโดยรวมก็ไม่ได้เกิน35ถูกไหมคะที่อาจารย์พูดถึงใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ของมาเลก็ยังไม่ถึงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ของอาเซียนที่ ASMC ที่เขารายงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ยังไม่โชว์ไอตัว เขาเรียกว่าเป็นแผนที่หมอกควันขึ้นมาเลยนะครับยังค่อนข้างที่จะสะอาดอยู่นะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า
ตอนนี้
แล้วก็ของเราเนี่ยถ้ามาดูก็คือจะเป็นปัจจัยเรื่องของเขาเรียกว่าความการ ที่จะมีลมที่ช่วยระบายอากาศให้มันโฟลว์ใช่ไหมคะกับเรื่องปัจจัยเรื่องก็คือเรื่องของระบบเผาไหม้พวกรถยนต์สันดาปใช่ไหมคะอาจารย์อันนี้ก็เป็นพวกเผาไหม้เชื้อเพลิงเนาะ
พวกแหล่ง
เป็นแหล่งกำเนิดของเราเอง
พวกแหล่งกำเนิดภายในของเราเองอะ
ค่ะค่ะที่
เวลา
ค่ะ
เราปล่อยออกมาแล้วถ้ามันไม่ระบายไปไหนมันก็ขังอยู่
ค่ะ
ทีนี้ เราก็ดูข้อมูลจากกรมอุตุเรื่องของเขาพยากรณ์ไออัตราการระบายอากาศว่าช่วงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2-3 วันเนี่ยจนไปถึงวันที่24ก็คืออีก2วันเนี่ย
ค่ะ อืม
อัตราการระบายอากาศในสงขลาเนี่ย
ค่ะ
จะต่ำนะฮะจะต่ำ
ค่ะ